บดฟักทองนะคะ หั่นฟักทองแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลย ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ใส่ลงไป เหลือหัวกะทิไว้หน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลใส่ได้เลยนะคะ พอมันเริ่มจะเดือดเราก็ปรุงรสชาติ หวานประมาณไหนก็เอาเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องต้มนาน เพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำปูนใส พอฟักทองมันเริ่มสุกนิดหน่อยหั่นดู ถ้าเริ่มสุกก็ใส่หัวกะทิให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันระอุแล้วก็สุกไปเอง ถ้าเราต้มจนเละอ่ะ มันจะเละไปหมดเลย ทานไม่ได้เลยค่ะ อันนี้แบบเป็นเทคนิคนะคะ ลองทำดู ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่ง ชิมรสชาติให้อร่อยเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นดูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหั่นขาดแล้วก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปเลย นี่ค่ะ อร่อยแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เนี่ย จะดูแบบว่าเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ยังพออบไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะสุกไปเองนะคะ ให้เดือดเลย ประมาณนี้ค่ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ตักรับประทานได้เลยค่ะ ไม่เละนะคะดู นี่ค่ะ อบไปสักพักมันจะประมาณนี้นะคะ มันจะนุ่มข้างในเลยและอร่อย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ตอนนี้เราไม่ใส่น้ำปูนใสนะคะ มันจะนุ่มธรรมชาติ อร่อยมากค่ะ